สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Human สี่จุดศูนย์ นะคะ รายการที่จะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวแห่งโลกในอนาคตไม่ว่าจะเป็นประเด็นทางเศรษฐกิจสังคมการเมืองการศึกษานะคะก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณแผนงานคนไทย สี่จุดศูนย์ นะคะที่สนับสนุนรายการของเราเอาละค่ะวันนี้ยังอยู่กันกับ podcaster น้องหมีเช่นเคยและเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวที่แหมหลายคนบอกเฮ้ยรายการนี้พูดถึงอนาคตนะคะแต่ว่าสิ่งที่เอามาเล่าเนี่ยมันเกิดขึ้นในอดีตทั้งนั้นเลยเฮ้ยแต่เราจะบอกว่าเรามีข้ออ้างนะคะนั่นคือว่าอดีตเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยคือเราชอบไงแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยอนาคตเนี่ยมันก็น่าจะเป็นไปในทิศทางนี้หรือเปล่าหรือว่าเป็นประเด็นที่ให้ทุกท่านฉุกคิดว่าเอ้ยจริงๆแล้วในอนาคตเราควรจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนหรือเปล่านะคะนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นการพูดคุยแล้วก็ทุกท่านก็อาจจะหลายคนเนี่ยพอจบแล้วเราเชื่อว่าจะมีมุมสะท้อนที่คิดไม่เหมือนกันนะคะบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเห็นด้วยให้เป็นแบบนี้ในขณะที่บางคนก็บอกว่าเอ้ยไปอีกทางดีกว่านะวันนี้ก็เราจะเอาประเด็นที่มันค่อนข้างเป็น controversial issue ในระดับหนึ่งเลยแหละนะคะเพราะว่าสารคดีเรื่องนี้มีทั้งก้อนอิฐและดอกไม้นะคะเดี๋ยวจะเป็นอย่างไรเรามาว่ากันนะว่าด้วยเรื่องราวของภาพยนตร์สารคดีที่มีชื่อว่า Poverty Incorporated นะคะ Incorporated เนี่ยมันก็มาจากคำว่า incorporate นะคะก็เป็นเรื่องราวของเหมือนกับเชิง business นะเชิงธุรกิจแต่ว่ามีคำว่า poverty นะคะเอ๊ะมันเป็นยังไงกันเราโปรยหัวเรื่องไว้อย่างน่าสงสารมากนะคะนั่นก็คือ Poverty Incorporated เมื่อเราถูกฆ่าด้วยความสงสารนะคะสารคดีเรื่องนี้นะคะออกฉายในปี สองพันสิบสี่ นะคะมันเป็นสารคดีที่ส่งแรงสะท้อนให้เราได้คิดถึงมุมกลับนะถึงเรื่องราวของคนทั่วไปที่มาคิดว่าอ้าวการบริจาคสิ่งของเงินทองให้กับผู้ที่เดือดร้อนนะคะคือเรื่องราวดีๆนะคะเรื่องราวดีๆที่เราสามารถทำได้ทุกที่เนาะทำได้ตลอดเวลาเพื่อเพื่อนมนุษย์นะคะแล้วก็ที่เราทำไปเนี่ยเอ้าก็เราทำดีไงมันก็น่าจะส่งผลดีต่อผู้ได้รับหรือเปล่านะคะแต่ว่าสารคดีเรื่องนี้มันได้บอกกับเราว่าเฮ้ยการไปบริจาคแบบไม่บรรยะบรรยังเนี่ยนะท้ายที่สุดแล้วมันอาจจะส่งผลลบนะคะ especially นะต่อธุรกิจ เอส เอ็ม อี ภายในประเทศนั้นๆได้ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะกำกับโดยคุณไมเคิลมิลเลอร์นะคะซึ่งเราชอบมากเราต้องบอกว่าเวลาจะดูทั้งหนังสือเนี่ยทั้งการกำกับภาพยนตร์เนี่ยเราจะชอบไปดูมากเลยว่าผู้กำกับเนี่ยเขามีพื้นฐานอย่างไรเหตุผลหนึ่งนะเพราะว่าถ้าเกิดเจอผู้กำกับที่อ่ะเรียนด้านนิเทศศาสตร์มาจะเรียนด้านประมาณโซนเนี้ยแล้วจบแล้วก็มาทำในภาพยนตร์เลยนะในอุตสาหกรรมนี้เราก็รู้สึกว่าเขาจะมีมุมมองแบบหนึ่งแต่ถ้าเป็นคนที่จบด้านอื่นมาเลยนะหรือไปทำงานอย่างอื่นมาก่อนเฮ้ยเรารู้สึกว่าตรงเนี้ยทำให้เราสนใจว่าอะไรทำให้เขาเบี่ยงเบนมาเป็นผู้กำกับภาพยนตร์นะแล้วก็ในพื้นฐานที่เขาเคยไปทำอะไรต่ออะไรมาก่อนเนี่ยเราเชื่อว่ามันจะเป็นเหมือนกับต้นทุนชั้นดีเนาะในการผลิตภาพยนตร์ของเขารายนี้ก็เช่นกันค่ะอย่างคุณมิลเลอร์เนี่ยในอดีตเคยเป็นอาจารย์สอนด้านรัฐศาสตร์และปรัชญานะคะที่ Ave Maria College นะคะในประเทศนิการากัวประเด็นก็คือว่าเราเห็นโปรไฟล์เขานะแอบไปดู ในเว็บเนาะเฮ้ยเขาเป็นคนที่เดินทางไปทั่วเลยเรารู้สึกว่าการเดินทางไปทั่วของเขาเนี่ยมันอาจจะส่งผลจริงๆนะต่อการนึกคิดแล้วก็มาทำสารคดีเรื่องนี้นะคะในการดำเนินเรื่องของ Poverty Incorporated เนี่ยผู้กำกับเนี่ยแสดงให้เราเห็นถึงจำนวนปริมาณอันมหาศาลของสิ่งบริจาคนะในแต่ละประเทศโดยเฉพาะประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยมีองค์กรเข้าไปช่วยเหลือมากในบางกรณีคือไปเน้นการช่วยเหลือเริ่มต้นนะสมมติองค์กรเนี่ยเข้ามาเริ่มต้นเพราะว่าในประเทศนั้นเกิดอุบัติเหตุเพศภัยอ่าอย่างเช่นพวกสึนามิอะไรเงี้ยปรากฏว่าพอเข้าไปแล้วเนี่ยนะอาจจะเข้ายากนิดนึงคือรอให้เกิดเหตุพอเข้าปุ๊บแต่ออกยากค่ะอืมคือเข้าปุ๊บแล้วก็รู้สึกว่าเอองั้นอยู่ต่อไปกันแล้วกันดังนั้นมันอาจจะมีองค์กรที่แบบติดค้างอยู่ในประเทศนั้นเนี่ยเป็นสิบเป็นยี่สิบหรือเป็นร้อยแห่งแล้วองค์กรหลายแห่งเนี่ยเลือกที่จะช่วยเหลือประเทศกำลังพัฒนาเหล่านี้นะโดยการเน้นไปที่การช่วยเหลือด้านการบริจาคนะแต่ว่าไม่ได้เน้นไปที่การพัฒนาศักยภาพของมนุษย์ในระยะยาวเนาะผลที่เกิดขึ้นคือเมื่อประชาชนในพื้นที่นั้นนะรับรู้ว่าเฮ้ยยังไงเนี่ยเราอยู่ไปเหอะเดี๋ยวก็จะมีของมาบริจาคให้เราเรื่อยๆนะคะในภาพยนตร์เราก็จะเห็นโอ้มีคนมาบริจาคข้าวนะคะบริจาคเสื้อผ้านะคะหลายอย่างเลยมีบริจาครองเท้านะคะทำให้ประชาชนเนี่ยเลือกที่จะเป็นผู้รอรับสิ่งของบริจาคนะโดยที่ก็ถ้าเรามีของฟรีอ่ะเราจะไปซื้อสินค้าเหล่านี้ทำไมนะส่งผลเลยนะทำให้ธุรกิจ เอส เอ็ม อี ส่วนหนึ่งถูกทำลายนะคะจากการที่หวังดีเนี่ยกลายว่าธุรกิจถูกทำลายด้วยการบริจาคจากประเทศโลกที่หนึ่งเนาะเช่นนะคะง่ายๆถ้าเกิดว่ามีคนบริจาคเสื้อผ้ามากนะธุรกิจพวกคอตตอนอะไรเงี้ยเจ๊งเลยนะคะในที่นี้เขาก็นำเสนอเรื่องราวของรองเท้ายี่ห้อหนึ่งซึ่งเฮ้ยต้องบอกว่าน้องหมีเป็นหนึ่งในคนที่สนับสนุนรองเท้ายี่ห้อนี้นะแต่พอดูภาพยนตร์เรื่องนี้เสร็จเราก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะสิ่งที่เราทำแล้วคิดว่ามันดีเนี่ยมันจริงหรือเปล่านะคะนั่นคือรองเท้ายี่ห้อ Toms นะคะ Toms เนี่ยเขามีคติประจำแบรนด์นะว่า buy one give one นะคะเหมือนเป็นรายแรกเจ้าแรกเลยที่ทำอะไรแบบนี้แล้วคนก็ชอบมากเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยมันได้ตอบโจทย์ต่อโลกนะคะคือซื้อรองเท้าคู่หนึ่งแล้วเขาก็จะเอารองเท้าอีกคู่หนึ่งเนี่ยไปให้กับคนที่ยากไร้นะคะโดยเฉพาะนี่เด็กน้อยอ่ามันก็รู้สึกเป็นอะไรที่แบบน่ารักใช่ไหมคือเหมือนเอ้ยเราซื้อเราก็ได้ช่วยคนด้วยอะไรเงี้ยที่ผ่านมานะคะทอมส์เนี่ยบริจาครองเท้าไปแล้วเกือบหนึ่งร้อยล้านคู่นะคะอันนี้เอาข้อมูลมาจากเว็บไซต์ของทอมส์เลยเนาะผลจากการที่เกิดขึ้นของทอมส์เนี่ยโอเคมันดีเนาะในการบริจาคแต่ว่าเขาก็ส่งผลให้กับบริษัทอื่นๆเนี่ยพยายามที่จะขึ้นมาทำโมเดลการตลาดเลียนแบบบ้างนะคะอย่างเช่นเนาะมันมีร้านแว่นนะคะ Warby Parker นะคะก็บริจาคแว่นตานะคะณปีที่เราไปดูเนี่ยบริจาคไปแล้วกว่าแสนคู่นะคะมีบริษัทชื่อ Soapbox Soap นะคะแล้วก็ Two Degrees Food นะคะใช้โมเดลเดียวกันนี้เลยนะคะในการซื้อหนึ่งบริจาคหนึ่งนะในกรณีของ Soapbox Soap เนี่ยจะบริจาคนะคะสบู่เนาะให้แก่ผู้ที่มีสุขอนามัยที่ไม่ดีนะคะในส่วนของ Two Degrees Food ก็จะบริจาคอาหารให้แก่เด็กที่ขาดแคลนอาหารนะคะทีนี้ในรายงานของคุณ Marquis and Park นะคะเขาก็บอกว่าคือเขาไปทำ research เลยเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เขาบอกว่าเฮ้ยคนรุ่น millennial เนี่ยซึ่งรวมถึงน้องหมีด้วยนะแม่แอบดีใจให้ความสำคัญกับคุณค่าทางสังคมนะและด้วยโมเดลทางธุรกิจที่มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะพูดตามตรงก็ buy one give one นะแต่ว่าโมเดลเนี้ยมันส่งผลดีต่อการสื่อสารทางการตลาดทำให้บริษัทหลายแห่งเนี่ยหันมาให้ความสำคัญกับการสร้างคุณค่าทางสังคมผ่านกระบวนการสื่อสารทางการตลาดที่ง่ายและเร็วนะคะอย่างไรก็ตามการบริจาคสิ่งของให้กับกลุ่มคนที่ถูกนิยามว่าเป็นคนจนเนาะอาจจะก่อให้เกิดผลเสียหลายประการนะเราเอาความคิดนี้มาจากคุณฮอทอนนะคะในปี สองพันสิบเจ็ด คุณฮอทอนบอกว่าเฮ้ยมันมีข้อเสียห้าประการด้วยกันหนึ่งในการบริจาคเนาะชุมชนเนี่ยจะไม่สามารถอยู่ได้อย่างยั่งยืนด้วยการพึ่งพิงเพียงแค่สิ่งบริจาคอ่าซึ่งอันนี้จริงนะถัดไปก็คือว่าการบริจาคเนี่ยมันดีนะแต่มันไม่ได้แก้ไขปัญหาที่แท้ทรูนะคะข้อสามวิธีการแก้ไขปัญหาเพื่อความยั่งยืนยังไม่ได้ถูกทำการพัฒนาคือการบริจาคมันคือเป็น one off event เนาะบริจาคเสร็จจบปีหน้าก็อาจจะมาบริจาคอีกนะคะแต่มันก็เหมือนเดิมก็คือ one off event บริจาคจบนะคะข้อที่สี่ผู้บริจาคไม่มีแผนการที่ยั่งยืนอ่าอันนี้ก็จริงเหมือนกันและข้อสุดท้ายค่ะก็คืออย่างที่เราได้เกริ่นไปแล้วการบริจาคเป็นการฆ่าเศรษฐกิจชุมชนนะคะไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมเนาะทีนี้ภาพยนตร์เรื่องนี้เราชอบมากเลยมันจะมีโค้ดจากการที่แบบไปสัมภาษณ์คนนะคะคือเขาสัมภาษณ์คนไปมากกว่าสองร้อยคนนะจากการทำสารคดีเรื่องนี้นะคะมีผู้ชายคนหนึ่งเราชอบมากเขาพูดในเรื่องของเหมือนเป็นโค้ดเลยนะบอกว่าไม่มีใครอยากที่จะเป็นขอทานไปตลอดชีวิตหรอกและอีกคนก็พูดว่าผมรู้จักประเทศที่ร่ำรวยจากการค้าขายแต่ผมไม่รู้จักประเทศใดเลยนะที่เมื่อได้รับการช่วยเหลือเป็นจำนวนมากแล้วจะกลายเป็นโลกที่หนึ่งนะเป็นประเทศโลกที่หนึ่งประเด็นก็คือว่าเออจริงเนาะพอมันมีการพูดถึงประเด็นนี้มันทำให้เราคิดว่าเออประเทศไหนบ้างอะที่แบบได้แต่รับความช่วยเหลือเนาะแล้วกลายเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วในที่สุดสุดท้ายประเด็นนี้เขาจะบอกว่าเฮ้ยการบริจาคเป็นเรื่องดีนะแต่การบริจาคจนแบบไม่บรรยะบรรยังแบบเนี้ยมันส่งผลให้ทั้งคนในประเทศเขาก็ไม่ได้เกิดความภาคภูมิใจนะที่เกิดขึ้นกับตัวเองคือเหมือนกับเนี่ยไม่มีใครอยากเป็นขอทานไปตลอดชีวิตอีกประเด็นนึงก็คือหลายคนพยายามจะอัพชีวิตให้ดีขึ้นด้วยการพยายามที่จะมาเป็นผู้ประกอบการนะอัพฐานะทางเศรษฐกิจทางสังคมเนี่ยปรากฏว่าสุดท้ายแล้วก็สู้ไม่ได้นะสู้ของบริจาคไม่ได้นะระหว่างของที่มันมีมูลค่ากับของฟรีคนจะเลือกอะไรก็ทำให้ซึ่งก็บอกว่าในทวีปแอฟริกาเนี่ยเศรษฐกิจจำนวนมากเนี่ยมันยังเป็นเศรษฐกิจที่ต้องเป็น เอส เอ็ม อี อ่ะนะผู้ประกอบการจำนวนมากในประเทศยังเป็น เอส เอ็ม อี ซึ่งก็ไม่ต่างอะไรจากกรณีของประเทศไทยเนาะมีผู้ประกอบการราวประมาณสักสามล้านคนอย่างเงี้ยประเด็นก็คือว่าเอ้ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะทำให้เศรษฐกิจภาพรวมมันดีขึ้นเราก็ต้องสนับสนุนการซื้อสินค้าจาก เอส เอ็ม อี หรือเปล่าหนังเรื่องนี้ก็ให้เราฉุกคิดเนาะแต่อย่างที่บอกว่ามันค่อนข้างเป็น controversial issue ประมาณว่าเฮ้ยมันนำเสนอถึงประเด็นด้านเดียวแล้วถ้าเกิดว่าคนไปดูหนังเรื่องนี้แล้วองค์กรเกิดถอนตัวหมดไม่มีใครบริจาคนะแล้วมันจะทำยังไงต่อไปอันนี้ก็อาจจะเก็บไว้ให้ทุกท่านแบบเฮ้ยมานั่งถกเถียงกันว่าเป็นอย่างไรเนาะเอาละค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะที่อยู่ฟังน้องหมีเนี่ยจนจบรายการนะแล้วเราก็จะกลับมาพบกับทุกท่านอีกนะคะในรายการ Human สี่จุด ศูนย์ เป็นรายการพิเศษที่ทำขึ้นมา สามสิบ ตอนเนาะณตอนนี้ก็เราดำเนินเรื่องราวมาได้เกือบหนึ่งในสามแล้วนะคะสำหรับคราวหน้าเราจะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องอะไรยังไงไปติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ